วันนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ห้าแปดครับนี่ผมอยู่หลังงาน ผลไม้นะครับอาหารผลไม้และของดีจังหวัดนครปฐมนะครับ จังหวัดนครปฐมในองค์พระปฐมเจดีย์ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนะครับ วันนี้ก็ พามาดูต้นไม้บอนไซเมื่อวานผมก็นำไปแล้วสามต้น นี่นี่นี่ ดูตรงนี้ อันนี้เรียกว่าต้นโมกนะครับต้นโมก สวยงาม นี่
ใส่ค้ำเงินค้ำทอง
เห็นไหมครับ เขาบอกว่าคนขายเขาบอกว่ากลิ่นหอมนะ กับต้นแก้วนี่บอกว่าต้นแก้วก็หอมกว่าหน่อยหนึ่ง ดอกเล็กๆแต่ก็ให้กลิ่นหอมชื่นใจ นะครับ นี่ เหมือนต้นไม้ใหญ่นี่เป็นไม้ดัดนะครับราคาราคาไม่แพงครับอันนี้เขาก็ หน้าร้านในงานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นอะไรผมก็ไม่ทราบ
อ่าใช่แล้วขวามือจะมี
ที่นี่อย่างที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นานๆจะพูดทีต้องกระดกลิ้นกระดกลิ้นอ่าไม่ใช่ไม่สับสนชักสับสนเล็กน้อยนอนดึกนอนเป็นเวลา
บอกแล้วนี่ธรรมชาตินะ
ต้องกระดกลิ้นนะครับ
เป็นบอลที่
อ่านี้ นี่นะครับ
มันจะหลากหลาย แล้วก็
สวยงาม
มาโชว์ด้วยไม่อยู่
อ้าวพี่ครับขอถามเป็นความรู้หน่อยจะออกกล้องหรือว่าจะส่งเสียงมาอย่างเดียวครับ
ไม่ต้องออกกล้องเดี๋ยวดัง
อ่าที่ใส่น้ำแค่นี้
ครับผม
ปิ่มปิ่มได้มีต้นอะไรบ้างครับที่ชอบน้ำเยอะ
มี เอ่อพวกโมก
โมก
แล้วก็ชาฮกเกี้ยน
ชาฮกเกี้ยน ชาปัตตะเวียได้ไหม
ก็อยู่ได้ครับ
แล้วข้าวตอกพระร่วงอะครับ
ได้
ไม่ตายนะครับ
อ่ะ
แล้วที่บอกว่าข้าวตอกพระร่วงอะไรนะอีกอันนึง
ตัวด่าง
ด่างใบด่างตัวเขาเรียกว่าพันด่าง อันนี้นะครับนี่นี่ตัวนี้นั่นเองนะไม้
ใบด่าง
เขาเรียกว่าใบหรือไม้ครับ
ฮะ ใบใบด่าง
ใบด่าง อ๋อนี่ข้าวตอกพระร่วงใบด่างสวยงามมากเลยนะครับอย่างนี้กระถางเราเท่าไหร่ครับผม
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทซื้อกันได้นะครับไม่แพง
เพื่อบ่อยเพื่อบ่ายสามไปส่ง
สวยงาม
เมื่อไหร่
เจ๊พรุ่งนี้บ่ายสามไปประมาณบ่ายสามเขาไปส่งเลย
นี่นะ
ดูเรื่องหามยำดีแล้ว
แล้วก็
บ่ายสองโมงสอง สอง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 โมงยี่สิบเก้า สองโมงยี่สิบเก้าไปรอที่บ้านเลย
อันนี้ต้นอะไรครับ
แก้วแคะ
มึงอย่ากวนนะ
แก้วแคระและที่เมื่อกี้ที่บอก
ใหญ่ๆจะเป็นแบบนี้
สองสองโมงยี่สิบเก้าไอ้เจ๊เข้าไปเลย
มีดอกเมื่อกี้อยู่ไหนนะมีดอก อ๋อนี่แก้วแคระห้าสิบบาท
นี่ไงแก้ว
ไหนครับต้นใหญ่ต้นใหญ่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วโตแล้วจะเป็นแบบนั้นไอ้นี่แก้วกลางใบเขาจะใหญ่กว่า
นี่ต้นแก้วแคระอ๋อโตแล้วเป็นอย่างนั้น อ๋อมีแก้วกลางด้วย แก้วกลาง
เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นใบเล็กไงแต่นี้
รีบเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้แก้วแก้วแคะออกมาเล็ก
ครับนี่นะครับ
ไปก่อน
ด้วย
ดอกดอกเป็นอย่างนี้นะครับก็หอมสดชื่น
เออเดี๋ยวพี่ไปรอ โอ้โห
อืมหอมคล้ายๆดอกมะลิคล้ายๆดอกมะลินะ
พี่กี่วันออกวะ
กลิ่น แล้วต้นอะไรครับที่ไม่ควรจะแช่น้ำเยอะมากขนาดนี้ยกเว้นต้นอะไรบ้างครับไม่ควรแช่น้ำเยอะ
ไม่ควรแช่น้ำเยอะ
เดี๋ยวถามเป็นความรู้ อ่า พอทราบไหมบอกได้ไหมเผื่อคนดูแล้วเขาไม่ไม่เคยรู้จักได้เป็นความรู้นิดนึง
อืม มันก็มี ยังนึกไม่ออก
อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไอ้งั้นนี้ต้นอะไรครับผม
เชอรี่แคระ
เชอรี่แคระนะครับ เชอรี่แคระ สวยงาม
อันนี้ดอกก็สวย
ครับเอาไปดูดอกใกล้ๆนะ อืม สวยงามมาก เมื่อกี้ก็นี่ร้านพี่ออยนะครับ ปกติก็อยู่นี่ออกงานในในเมือง ถ้าปกติก็อยู่ หน้าทางออกข้างๆทางออกโฮมโปรนครปฐม
นี่ไม่ว่างคุยไอ้เจ๊
พี่เขาก็แนะนำว่า เนี่ยถ้าให้ดีนะ ไม่อยากให้น้ำมันแบบว่าน้ำในถาดรองเนี่ยนะครับ สูงเกิน
จ่าย ไปธุระก่อน
ก็ใช้ทรายนะครับ โรยไปที่ใต้ถาด นะครับ
บอกมันไปสอง
สมมุติว่าโรยใต้ถาดปุ๊บ
ถ้าสองโมงสองสองโมงสอง
กระถางก็จะลอยขึ้นมา แล้วก็ดีต่อต้นไม้
สองห้าเก้า สามโมง
รากก็จะลงไปในทราย พอถึงช่วงหนึ่งเราก็ตัดรากทิ้งไปได้นะครับ อ่า ถ้ากลัวว่าน้ำจะเยอะเกิน กลัวว่า รากจะเน่า แต่ที่ฟังพี่เข้ามาก็โดยมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ได้นะครับ อย่างนี้เขาบอกว่า ก็ตั้งมาเป็นอาทิตย์แล้ว ใบก็จะสดชื่นอยู่ ไม่ตายไม่อะไรนะครับ สวยงามนะครับ ครับ ก็พามาชม บอนไซ นะครับ ไม้ที่ดัดและทำให้ ดูเหมือนต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นความสุข ของคนรักต้นไม้นะครับ อันนี้ก็ต้นเกล็ดปลาหมอนะครับ นี่นี่สวยงามเห็นไหม แหมอย่างกับต้นไม้ใหญ่ๆเลยเนี่ยคลิกเข้าไปเนี่ย วืดครับช่อง Sithichok เก้าอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ